สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับผมนิรนามเทรดเดอร์อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับอยู่ในคลิป IQ Option นะฮะ เราจะคุยกันในหัวข้อทำกำไรง่ายๆโง่ๆในสูตร สอง in หนึ่ง จับมังกรและปิงปองนะฮะ เป็นสูตรแนวเดียวกับเกมไพ่นะครับ เป็นอย่างไรเราไปคุยกันเลยครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่แอป IQ Option เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้จะใช้สูตร สอง in หนึ่ง นะฮะ เป็นเทคนิคของเกมไพ่นะครับ จับทั้งมังกรและปิงปองนะครับ ใครที่ไม่รู้จักคำว่ามังกรนะฮะ มังกรก็คือมันจะเป็นแบบสีเดียวกันติดติดกันอย่างเงี้ยฮะนะครับ อย่างเงี้ยเรียกว่ามังกรนะฮะสำหรับเกมไพ่นะครับ และถ้าปิงปองเนี่ยมันคือสลับกันครับเนี่ยแดงเขียวแดงเขียวนะฮะ เราเอามาประยุกต์ใช้เป็นเทคนิค Gambling Strategy ได้นะฮะ อย่างเงี้ยเรียกว่าปิงปองเห็นไหมครับสลับกันนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยสามารถใช้ สอง in หนึ่ง ครับทำกำไรในเกม Binary Option ได้นะครับ เรียกว่าเป็นการลงทุนแล้วกันนะครับ ซึ่งเราจะใช้วันนี้ครับ ผมจะใช้เป็น Option นะครับ เป็นช่วงเวลาที่ทำการพอดีครับ เราจะเน้นตรงนี้ดีกว่านะฮะ ทองคำหรือไม่ก็เป็นน้ำมันแล้วกัน เพราะว่ามันจ่ายที่ แปดสิบห้า นะฮะ เอาน้ำมันดีกว่านะครับ อ่า ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นประมาณสัก สาม เกมนะฮะ ให้เห็นภาพนะครับ เราก็เซตค่าเป็น หนึ่งนาทีเหมือนเดิมนะครับมาดูตารางการเดินเงินครับ ก็เป็นเทคนิคที่เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ให้ดาวน์โหลดนะครับ สามไม้แรกนี่นะฮะ เราทายตามสีตัวสุดท้ายนะครับ และถ้าสามไม้แรกผิดเราก็ดูไม้ที่สามเนี่ยสีออกอะไร เราก็ทายสีนั้นต่อไปจนหมดไม้นะฮะ มีอย่างน้อยหกไม้นะครับวันนี้นะครับ อ่าผมใช้หกไม้นะครับ หกไม้ใช้ทุนอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า ดอลลาร์นะครับ ก็ตรงนี้เซตไว้แล้วนะฮะ หนึ่งจุดแปดห้า นะครับ อ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวลงทุนโชว์เลยดีกว่าฮะ จะเล่นประมาณสักสามเกมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวใช้บัญชีจริงเลยนะฮะอ่ะเตรียมตัวนะครับ รอ สามสิบ วิก่อนหมดเวลาครับ เราจะทายตัวสุดท้ายก่อนนะครับ อ่ะเซตค่าหนึ่งนาทีเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องใช้อินดงอินดี้ให้เสียเวลาครับหนึ่งดอลนะฮะไม้หนึ่งของเรานะครับอ่าโอเค เตรียมตัวครับ สามสิบ วิก่อนหมดเวลาครับ ดูตัวสุดท้ายนะครับ เราจะจับมังกรก่อนเลยนะฮะตอนนี้นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือสีออกเหมือนกันเลยนะฮะ ถ้าเกิดเป็นเทรนเดียวกันก็กำไรเลยนะฮะสำหรับสามไม้แรกครับสามไม้แรกเนี่ยเราจะจับมังกรก่อนนะครับ แล้วก็สามไม้ที่เหลือเนี่ยเราจับปิงปองนะฮะหรือว่าออกสลับกันนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูฮะว่าจะได้หรือเปล่านะครับ สูตรนี้ครับเป็นสูตร Gambling Strategy นะฮะชนะประมาณสัก สามสี่ เกม เปลี่ยนเทคนิคก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นช่วง โอ ที ซี หรือว่าช่วงตลาดธรรมดาครับสามารถใช้ได้หมดเลยฮะเพราะว่าเราไม่ต้องใช้ Indicator หรือ Indie ใดๆทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวลองดูนะฮะว่าสูตรเข้าหรือเปล่านะครับสำหรับไม้หนึ่งของเราครับเราทายที่ คอไปนะฮะตามตัวสุดท้ายนะครับอ่ะเน้นคอนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูครับดูจากรูปทรงแล้วน่าจะได้นะตรงนี้สูตรเนี้ยมันก็จะแบบเป็นเทรนเลยนะฮะสามไม้แรกเนี่ยเราทายตามเทรนก็คือเป็นเขียวหมดเลยนะครับสามไม้แรกถ้าผิดนะครับเราดูไม้ที่สามว่ามันออกสีไหนถ้าออกสีแดงเราก็จะทายสีแดงหมดเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นมันจะจับทั้งมังกรและปิงปองนะครับอ่ะเรียบร้อยฮะตานี้กำไรแล้วนะครับอ่ะโอเคนะครับผมเปลี่ยน อ่ะสินทรัพย์ดีกว่านะฮะจะได้ดูว่ามันได้ทั้งหลายแบบเลยนะฮะเอาเป็นทองคำแล้วกันนะฮะ หนึ่งจุดแปดห้า ด้วยนะครับนี่นะฮะดูตัวสุดท้ายครับรอสามสิบวิก่อนหมดเวลานะครับ ทำสีก่อนนะครับสำหรับรอบที่หนึ่งกำไรไปเรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูครับตาต่อไปนี้ถ้ามันออกสีไหนเราทายสีนั้นนะครับสามไม้แรกนะย้ำนะฮะดูตัวสุดท้ายเป็นหลักเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดไม้ที่สามเราผิดย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเราจะดูว่ามันออกสีไหนเราจะทายสีนั้นในไม้ที่สามเนี่ยก็คือสี่ ห้า หกจนหมดไม้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะฮะไม่เข้าใจทักถามได้นะครับหรือว่าขอเข้ากลุ่ม แอท เอ็น เอ็น ที ดี ศูนย์ หนึ่ง สี่ นะแหมนะครับตื่นเต้นครับใช้พอร์ตจริงลงทุนโชว์นะครับ แต่ก็เป็นพอร์ตที่มันเป็นพอร์ตที่ยอมตัดขาดทุนได้นะฮะเดี๋ยวลองดูครับน่าจะเป็นสีแดงไหมฮะ สีแดงไหมฮะอ่ะสีเขียวครับเพื่อนครับ สีเขียวนะฮะ จึกนะฮะอ่ะโอเคนะครับแปลว่าตัวสุดท้ายออกสีเขียวนะฮะเราทายสีเขียวไปนะครับ ซึ่งเราจะทายตามเทรนนะฮะถ้ารอบนี้ผิดเราจะทายสีแดงนะครับเพราะว่าเราจะดูตัวสุดท้ายเป็นหลักนะครับอันเนี้ยมันจะเป็นการจับอ่าปิงปองนะครับเพื่อนครับเดี๋ยวลองดูนะฮะได้ไหมนะฮะโอ้น่าจะได้ครับ เห็นไหมครับสมมุติว่ามันออกสีแดงแปลว่าเราผิดไม้หนึ่งใช่ไหมเราก็ต้องทายไม้ต่อไปเนี่ยเป็นสีแดงอย่างเงี้ยดูตัวสุดท้ายสามไม้นะครับ แล้วถ้าหลังจากนั้นเนี่ยถ้ายังผิดสามไม้อยู่เราก็จะทายตัวสุดท้ายของไม้ที่สามเนี่ยยาวไปเรื่อยๆเลยนะฮะเป็นสีเดียวกันหมดเลยนะครับ แค่นี้เองนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูฮะมันน่าจะถูกอีกแล้วนะฮะตานี้นะครับ มันน่าจะถูกนะครับ นะแปลว่าไม้หนึ่งก็เข้ารัวๆอยู่ฮะสูตรนี้นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับทายคอไปนะครับเดี๋ยวลองดูได้หรือเปล่านะอาจจะผิดก็ได้ครับเพื่อนครับ อืมน่าจะได้แล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวลองดูฮะถ้าเกิดมันถูกไม้หนึ่งรัวๆเนี่ยอาจจะแถมให้สักเกมหนึ่งนะฮะเป็นสี่เกมนะครับ เกมนี้ได้กำไรละนะฮะ คือส่วนใหญ่ตลาดไม่ค่อยผันผวนหรอกเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาแบบว่าใช้เทรนกระดานจริงนะครับอ่ะผมสลับเป็นมันเป็นแปดสิบสี่นะ เอาตรงนี้ดีกว่าแปดสิบเจ็ดเลยนะเออเอานี้ดีกว่านะฮะลองดูฮะเอา เอ ยู ดี ยู เอส ดี แล้วกันนะครับ อ่ะโอเคนะฮะอันนี้ผมได้กำไรอีกแล้วนะครับ ทำสีไปก่อนนะฮะ อ่ะโอเคดูตาสุดท้ายนะเออมันผันผวนอย่างนี้ค่อยชั่วหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะเนื่องจากว่ามันจ่ายที่ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับเราเซตไว้ที่ ศูนย์จุดแปดห้า ก็โอเคอยู่นะครับ อ่ะเหลือดีกว่าขาดครับอ่ะเดี๋ยวลองดูฮะสำหรับไม้หนึ่งครับ ดูว่าตาสุดท้ายเนี่ยเป็นสีอะไรนะครับถ้าเป็นสีเขียวทายสีเขียวครับ อ่ะง่ายๆอย่างนี้เลยครับนะเทคนิคง่ายๆโง่ๆอีกแล้วนะครับแต่ก็ทำกำไรได้นะฮะแมวนี่นะครับอันจับหนูได้อะก็ถือว่าเป็นแมวที่ดีหมดนะครับ นะขอให้เราไม่ต้องเลือกเครื่องมือครับเลือกว่าทำกำไรยังไงก็พอนะฮะ อ่ะลองดูครับสามเจ็ด สามหก สามห้า สามสี่ สามสาม สามสอง สามสิบหนึ่ง จึกนะฮะอ่ะโอเคนะฮะตอนนี้เราเล่นที่คอนะครับเพื่อนครับ นะลองดูว่าได้เปล่านะถูกไม้หนึ่งละโอ้นะฮะ เดี๋ยวลองดูฮะว่าจะไปไม้สองไม้สามหรือเปล่านะครับ ถ้ามันไม่ได้ขึ้นมาจริงๆเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายแบบว่าอธิบายเอาแล้วกันนะเพราะว่ามันเล่น สองสาม เกมเนี่ยมันนานแล้วเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ผมจะลองดูนะถ้าถูกไม้หนึ่งอีกเนี่ยจะเล่นเกมที่สี่เกมสุดท้ายนะครับ นะแต่ว่าถ้ามันผิดก็เพื่อนน่าจะเห็นไม้สองก็เดินยังไงนะครับ อ่ะอย่าลองดูนะฮะ อ่ะผมเปิดเผื่อไว้ เปิดดีไหมอ่ะเผื่อไว้หน่อยแล้วก็ได้นะนะลองดูฮะเป็นดิจิตอลนะรอบนี้นะฮะเป็น เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะครับ อ่ะเปิดเป็นสินทรัพย์ที่สองไว้นะครับ เนี่ยนะครับ ตานี้นะอ่ะตานี้เป็นไง น่าจะทำกำไรอีกแล้วนะฮะอย่าลองดูครับ อืมนะครับ มันเข้ารัวๆแบบนี้ก็ก็ไม่รู้ทำยังไงนะครับเพื่อนครับมันก็ถูกแล้วนะฮะ คือเราดูตัวสุดท้ายเป็นหลักเนาะอ่ะเดี๋ยวลองดูครับว่าเป็นยังไงครับ นี่ได้กำไรอีกแล้วนะฮะ อ่ะจบนะฮะอ่ะโอเคนะครับอ่ะสินทรัพย์อื่นแล้วกัน เนี่ยมันก็เปลี่ยนสินทรัพย์ไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ได้ครับเพื่อนครับไม่ต้องซีเรียสนะฮะ ดิจิตอลแล้วก็เอาเป็น เจ บี พี เอ่อ จี บี พี เจ พี วาย แล้วกันนะสินทรัพย์สุดท้ายนะครับ คือถ้าไม่เข้าใจยังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปอธิบายกันอีกทีนึงนะฮะเดี๋ยวลองดูก่อนว่าตานี้ถูกหรือเปล่านะ มันก็ถูกไม้หนึ่งอีกแล้วเนี่ยนะครับอ่านะครับอ่ะไม่เป็นไรครับ อ่ะโอเคนะฮะอีกรอบหนึ่งนะรอบสุดท้ายนะครับตานี้เนี่ยรอสามสิบวิก่อนหมดเวลาครับเซตไปแล้วนะฮะหนึ่งดอลนะครับ อ่ะเตรียมตัวครับ มันจะได้ไหมนะครับ อ่ะอย่าลองดูนะฮะ เดี๋ยวถ้ามันถูกไหมหนึ่งอีกคราวนี้เดี๋ยวอธิบายแบบว่าใช้ Excel อธิบายแล้วกันนะ อ่ะเดี๋ยวลองดูครับว่าเป็นยังไงครับตานี้สีเขียวนะฮะเพราะงั้นเราต้องทายสีเขียวอยู่แล้วนะฮะตานี้นะครับ อีกสามสิบอ่ะสามสิบวิก่อนหมดเวลาครับเราก็จะทายเลยนะฮะมันจะเริ่มแท่งใหม่พอดีเบ๊ะๆนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ สามห้า สามสี่ สามสาม สามสอง สามหนึ่ง จึกนะฮะอ่ะโอเคนะครับทายไปละเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองดูว่าเทรนด์มันเป็นยังไงนะครับ อ่ะผมทายคอไปนะอันนี้รอบที่สี่นะครับ นะโอเคนะฮะเดี๋ยวทำสีเป็นสีดำดีกว่านะฮะ จะได้เข้าใจตรงกันนะโอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูครับว่าเป็นยังไงครับ ถ้าเกิดมันได้อีกเนี่ยเดี๋ยวผมจะ เอ่ออธิบายแบบคร่าวๆแล้วกันนะเป็นแบบอธิบายแบบแห้งๆแล้วกันนะในเมื่อมันลงทุนโชว์แล้วมันถูกไม้หนึ่งอย่างเดียวเลยเนี่ยไม่รู้ทำยังไงนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเปิดไปก่อนนะเผื่อไว้ครับเพื่อนครับ เผื่อไว้นะฮะกันไว้ดีกว่าแก้ถ้าแย่เลยจะแก้ไม่ทันนะครับ นี่เนี่ยนะฮะเปิดไว้นะครับ โอ้น่าจะได้แล้วเนี่ยนะฮะท้อเลยนะฮะอ่ะไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบว่าใช้กราฟ อดีตแล้วกันแล้วก็อย่าลองดูว่ามันเข้าใจหรือเปล่านะ นะถ้าไม่เข้าใจก็ทักที่ ไลน์ แอท เอ็น เอ็น ที ดี ศูนย์ หนึ่ง สี่ นะครับฝากกดติดตามด้วยนะฮะกด ดาวน์โหลดได้นะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปฮะเป็นลิงก์ดาวน์โหลดตารางการเดินเงินนะครับ อ่ะโอเคนะ มันน่าจะจบแล้วแหละอ่ะโอเคได้กำไรอ่ะทำไงได้นะฮะอ่ะไม่เป็นไรครับเพื่อนครับอ่ะอีกรอบนึงแล้วกันนะสุดท้าย นะอ่ะเดี๋ยวลองดูอีกรอบนึงแล้วกันนะครับเอาเกมนี้แหละนะครับ อ่ะรอบสุดท้ายแล้วกันนะ นะก็ไม่รู้ว่าเพื่อนจะเข้าใจหรือเปล่านะฮะคลิปยาวหน่อยไม่เป็นไรเนาะเอาความเข้าใจเป็นหลักนะครับ อ่ะอย่าลองดูนะฮะ ถ้าไม่เข้าใจถามได้นะครับสูตรนี้นะดูตัวสุดท้ายก่อนนะตัวสุดท้ายแล้วคือตัวนี้นะตัวสุดท้ายนะฮะสามสิบวิก่อนหมดเวลานะเตรียมทายนะครับ อ่ะอย่าลองดูฮะ คือบางทีตอนอัดคลิปมันก็พูดผิดพูดถูกนะอ่ะสีแดงถ้าสีแดงก็ลงสีแดงนะ เดี๋ยวลองดูก่อนมันสีอะไรครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะฮะเป็นสีอะไรครับ นะลองดูฮะ สี่สิบ เนี่ยน่าจะสีแดงนะฮะคราวนี้น่าจะสีแดงครับเราจะจับมังกรแดงก่อนนะฮะตอนนี้นะครับ สาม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 สองสามหนึ่ง อ่ะจับแดงครับอ่ะลงเป็นพุทธนะเพื่อนครับ เราลงพุทธนะ อ่ะมันลงไปไหมเนี่ย อ่ะลงแล้วนะฮะแหมเครื่องมันแหงนิดนึงครับเพื่อนครับอ่ะผมลงพุทธนะ ลงพุทธนะฮะอ่ะตานี้น่าจะผิดแล้วแหละนะครับดูแล้วน่าจะผิดโอเคนะถ้าผิดอย่างนี้โอเคเลยฮะ เดี๋ยวเราจะลงไม้สองไม้สองเนี่ยเราจะทายสีเขียวนะเนี่ยไม้สองจะทายสีเขียวนะครับ อ่ะโอเค นะโอเคน่าจะได้นะ อ่ะอย่าลองดูครับ ไม้สองเราจะทายสีเขียวครับเพราะว่าถ้ามันเป็นเทรนติดกันเนี่ยก็ได้กำไรเลยนะฮะ ไม้สองลงไปที่สองดอล นะครับ นี่ฮะ เปิดเพิ่มสินทรัพย์ใหม่เลยนะครับ ตานี้น่าจะผิดแหละนะครับเราไปลงไม้สองเลยนะฮะสองดอลนะครับ ไม้สองที่สองดอลนะสองดอลนะครับ อ่ะโอเคอย่าลองดูนะอันนี้คือไม้หนึ่งผิดนะครับเดี๋ยวเราไปที่ไม้สองนะครับเนี่ยไม้หนึ่งผิดอยู่แล้วแหละนะดูจากสภาพแล้วนะครับ เราไปไม้สองครับ เตรียมตัวนะเนี่ยดูตัวสุดท้ายนะครับ สามห้าสามสี่สามสามสามสองสามหนึ่ง อันนี้ไม้สองครับ อ่ะไม้สองนะฮะ ผมทายคอไปนะฮะอันนี้ไม้หนึ่งผิดไปละนะครับ อ่ะไม้สองทายคอไปนะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูว่าทำกำไรหรือเปล่านะครับ คราวนี้เราก็เตรียมไม้สามไว้นะครับ ไม้สามที่ห้าดอลนะครับเราก็เตรียมตรงนี้ไว้นะอันอันที่มันเพิ่งผิดไปนี่แหละนะฮะเป็นห้าดอลแล้วกันนะฮะเตรียมไว้นะครับ เปิดไว้นะฮะห้าดอลนะครับเดี๋ยวดูตานี้ครับ อ่าโอเคนะฮะถ้าผิดก็ ถ้าผิดมันคือสีแดงนะครับถ้าสีแดงเราก็ทายสีแดงในไม้สามอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่าโอเคนะฮะดูแล้วมันน่าจะผิดแหละนะครับ ผิดไหมอ่าโอเคนะเต็มสีแดงฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยดูตัวสุดท้ายนะครับ ตอนนี้มันออกปิงปองเห็นไหมฮะ คือเราจับมังกรแต่มันออกปิงปองเราก็เสียไงนะครับเดี๋ยวลองดูครับไม้สามนะ ห้าดอลนะครับ ลองดูครับสามสิบวิก่อนหมดเวลาครับ ดูนะดูนะเออเออตานี้ดีครับ จะได้เห็นภาพเลยฮะ เดี๋ยวจะได้ตัดคลิปเอาที่อธิบายออกนะเพราะเพื่อนน่าจะไม่เข้าใจนะฮะ อ่ะ นี่แน่ เนี่ยผมทายไปแล้วนะฮะทายแดงไปนะฮะไม้สามนะครับ นี่นะฮะ นะโอเคนะครับ เราก็ทายแดงไปอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูครับถ้ามันผิดเนี่ยตาเนี่ยถ้าผิดนะก็คือตั้งแต่ไม้สามเป็นต้นไปมาออกสีอะไรนะฮะสีเขียวเราจะทายเขียวอย่างเดียวเลยจนหมดไม้เลยโอเคไหมตามนี้เป็นต้นนะครับอ่ะโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อน รอบไม้สิบเอ็ดดอลนะฮะไม้สี่นะครับ เซตไปเลยสิบเอ็ดดอลนะครับเนี่ยโอเคตานี้น่าจะโอเคละนะฮะ น่าจะเห็นภาพละนะฮะสิบเอ็ดดอลนะครับ ผมเซตไปเลยฮะสิบเอ็ดดอลนะครับ เนี่ยมันออกปิงปองเห็นไหมเพราะว่าเราเราจะทายฝั่งฝั่งที่ตรงข้ามตัวสุดท้ายไงออกปิงปองเราจะเสียนะครับแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่เนี่ยคราวนี้เราจะจับปิงปองละนะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะ คราวนี้เราจะทายสีเขียวอย่างเดียว จนหมดสามไม้เลยนะ ง่ายๆอย่างนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวลองดูครับสาม สาม สาม สอง สาม หนึ่ง จึกนะฮะอ่ะผมทายคราวนี้ผมทายสีเขียวอย่างเดียวเลยนะคราวนี้นะ จะทายสีเขียวอย่างเดียวเลยนะฮะ นะครับเดี๋ยวลองดูฮะว่าได้หรือเปล่าเพราะสามไม้เนี่ยถ้ามันเป็นปิงปองเนี่ยได้กำไรเลยเราจะจับปิงปองละในในสามไม้ที่เหลือนะครับ อ่าโอเคนะฮะอันนี้เรียบร้อยนะเสียนะครับ อ่าตอนนี้สิบเอ็ดดอลนะครับ คราวนี้เราเซตไว้ที่ไม้ที่ห้าอ่าไม้ที่สี่ครับ ผมทายที่คอไปนะฮะไม้ที่ห้ายี่สิบสี่ดอลนะครับ เดี๋ยวลองดูครับยี่สิบสี่ดอลนะฮะ อ่ะเซตไว้ครับ คราวนี้เราจะทายตัวสุดท้ายอย่างเดียวคือทายเฉพาะคออย่างเดียวเลยฮะ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ทายคออย่างเดียวเลยนะฮะสามไม้นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าจับได้หรือเปล่านะฮะ คราวนี้เราทายทายคออย่างเดียวเลยนะฮะ อีกสิบสามวิก่อนหมดเวลาครับ อ่าโอเคนะฮะเตรียมตัวนะฮะ เราจะทายแต่คออ้าวแต่นี้มันได้กำไรไหมเดี๋ยวลองดูนะฮะ อ้าว มันได้แล้วครับเพื่อนครับ เออมันได้กำไรฮะแปลว่าเนี่ยมันติดกันสี่สองทีก็ได้กำไรละนะฮะจบนะครับอ่ะโอเคมัน pattern เป็นอย่างเงี้ยนะสมมุติถ้าผิดนะ ถ้าผิดเราก็จะทายคออย่างเดียวเลยสามไม้ติดอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะมันก็จะจับทั้งมังกรและปิงปองนะฮะไม่เข้าใจถามได้นะครับก็ ไลน์ แอท เอ็น เอ็น ที ดี ศูนย์ หนึ่ง สี่ นะฮะหวังว่าเพื่อนจะเข้าใจนะไม่เข้าใจก็สอบถามได้อย่างที่บอกไปนะครับเดี๋ยวเราไปที่หน้าสรุปสุดท้ายของคลิปนี้กันเลยครับ และสุดท้ายนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนิรนามเทรดเดอร์ด้วยนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปลิงก์สำหรับเปิดพอร์ตลงทุนกับโบรกเกอร์ IQ Option ผมใส่อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนี้เรียบร้อยเพื่อนคนไหนสนใจลงทุนใน IQ Option สามารถคลิกลิงก์เพื่อเปิดพอร์ตได้เลยนะครับสอบถามแนวทางการลงทุนหรือขอเข้ากลุ่มให้ติดต่อ ไลน์ แอท เอ็น เอ็น ที ดี ศูนย์ หนึ่ง สี่ นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่มมีคำถามอะไรสอบถามได้เลยนะครับขอให้เพื่อนๆนะฮะลงทุนและประสบความสำเร็จแล้วเราพบกันในคลิปครั้งต่อไปครับเพื่อนครับสวัสดีครับ